นี่เลยครับ จุดกางเต็นท์กระต่ายกินเนื้อนะฮะ กาญจนบุรี แม่ตอนนี้มันมืดสักเล็กน้อย นะพอดีมาตอนนี้เหมือนครึ้มๆฝนนะฮะ มาให้ดูพื้นที่นะฮะ มีพื้นที่เยอะมากเลยนะครับนี่ฮะ โอเค นี่สามารถกางได้บริเวณนี้ก็ได้นะ ถ้าใครต้องการริมน้ำแต่ว่าเต็นท์เล็กๆหน่อย ก็จะกางบริเวณนี้เป็นไง ฟ้าฝนเริ่มมาแล้วนะฮะ เริ่มมา อันนี้ก็มีกลุ่มที่มาแคมปิ้งกันอยู่นะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกครับ วันธรรมดาก็จะได้ feel แบบนี้เลยนะฮะ ไม่มีใครมารบกวน นี่ฮะที่นี่ก็จะดู ดีเลยนะฮะ โดยเฉพาะเนี่ยมีเต็นท์นะฮะนี่สวยงามเลย บริเวณนี้ เดี๋ยวให้ดูบริเวณโดยรอบนะฮะนะครับ ก็จะมีพื้นที่กว้างมากๆนะฮะ ซึ่งร่มรื่นด้วยนะฮะเนี่ยสามารถกางเต็นท์ได้ทั้งวันทั้งคืนนะฮะ นี่แล้วก็มีบริเวณนี้นะฮะโอ้มีชิงช้านะฮะมีเขาเรียกริมน้ำโดยรอบเลย นะฮะ work มากเนี่ยฮะ มีเป็นคลองไหลนะฮะ นี่ผมถ่ายให้ดูอีกมันเริ่มมืดแล้วนะ นะครับ คือ feel มันแบบรีสอร์ทหรูๆเลยอะนะฮะแต่ค่ากางเต็นท์คนละ200 บาทเท่านั้นนะฮะ ไฟ ฟรีนะถ้าเป็นไฟแบบว่าพัดลมธรรมดาอะไรเงี้ยใช้ชาร์จไฟอะไรได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นพวก พัดลมแอร์อะไรเงี้ยต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ นี่ฮะโอ้โหมีคลองเล็กๆนะฮะ คลองส่วนตัวเล็กๆเจ๋งมากได้ยินเสียงน้ำไหลนะฮะแล้วก็กลางบริเวณนี้เลยนะริม คลอง นี่ฮะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นของจริง แกน่าทำเป็นกิมมิคเจ๋งมากนะฮะ นี่แหละโอ้โหเป็นฝายส่วนตัวเลยนะฮะ เจ๋งมากมุมนี้ก็สวยงาม นะครับน่าสามารถกางได้บริเวณบนนั้นอีกนะฮะเยอะเลยนะครับด้านนี้ก็ได้นะฮะ หญ้าสีเขียวชอุ่ม นี่ชอบตรงนี้มากๆเลยนะฮะเนี่ยเป็นน้ำไหล ไหลลงไป นั่นเอง นี่นะฮะโอ้โหบริเวณกว้างมากนะฮะแล้วก็ร่มรื่นนะครับ เขาบอกว่าพีคเนี่ยโอ้โหสามารถรองรับได้80 เต็นท์ได้เลยนะฮะ แล้วก็สวยๆแบบนี้แหละนะฮะแต่ตอนนี้บางทีแสงมันอาจจะไม่ค่อยมีนะ มันแบบว่า มันเลยดูตุ่นๆนิดนึงแต่ว่า work
ทุกเสา
เต็มมันเต็มแล้วนะ ลองโทรเข้ามาเช็คนะฮะ ช่วงวันหยุดยาวๆเนี่ย นะเพราะว่าโหดูใบไม้ร่วงดิ อย่างกับหนังเกาหลีเลย เห็นไหม สุดยอด นะครับ ก็มาจับจองพื้นที่ได้นะฮะ โอเคเลยนะฮะ นี่นะฮะนี่เป็นซิงค์ล้างจานนะฮะ ฝนเริ่มตกแล้วนะฮะตอนนี้ก็เนี่ยสามารถกางพื้นที่ เยอะอยู่นะฮะ ช่วงหยุดยาวลองเช็คกันดีๆนะฮะ อาจจะเต็มแล้วนะฮะ ลองดูนะฮะ นี่กางได้เยอะแยะมากมาย ครับ อันก็เป็นบริเวณด้านบนก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ ดูเท่เก๋มาก และที่กำลังสร้างใหม่นี่คือเตรียมรองรับวันหยุดยาวนั่นเองนะฮะ แปลว่าน่าจะสุดๆอ่ะ นะครับ ดีงามโอ้ยฝนเริ่มตกแล้วรีบดูแล้วห้องน้ำโคตรเจ๋งเลยอ่ะบอกเลยนะฮะโหดีไซน์มาได้ดีมากนะฮะ นั่นไหลมาที่กล้องผมละ นี่ฮะโอ้โหเป็นแบบนี้ หรูอลังการราคาไม่แพงนะฮะโอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมให้ดู โดยรอบๆ นี่อันนี้ก็สามารถมากินอาหารได้บริเวณนี้ นะครับ นี่ครับนี่ นะครับแล้วก็ มีล้างจานตรงนี้นี่ทิ้งอาหารอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมต้องขอตัวรีบไปก่อนนะฝนเริ่มหนัก นี่ โอ้ ไฟดวง โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับกระต่ายกินเนื้อ มาชมกันได้เอาโห ฝนตกเฮ้ยไปไหวแล้วว่ะโอเคงั้นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ